Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ ก็กราบขออภัยกว่าจะเข้ามาได้ลีลาเยอะหน่อย คลิปนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจ อีกหนึ่งคลิปมาเล่าให้ ทุกท่านได้รับชม ได้รับฟังเบาๆนะครับ ฝรั่งเที่ยวไทยสงสัยทำไมที่ย่างหมู มีที่นั่งเยอะคนไทยเห็นป้ายชัด เลยรีบบอกให้ออกมาเลย นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ ฝรั่งขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไทย แวะข้างทาง เจอสถานที่แปลกตา มีสถานที่คล้ายกับที่ย่างหมูนะครับ <laughs> และมีที่นั่งเยอะมาก คนไทยเห็นป้ายแล้วรู้เลยคืออะไร กลายเป็นคลิปไวรัล นะครับ ในโลกออนไลน์หลังจากมีผู้ใช้ TikTok นะครับรายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ที่มาอยู่เมืองไทย ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับฝรั่งเขาชอบ adventure เนาะ แล้วก็ไปเจอกับสถานที่ใกล้ภูเขาแห่งหนึ่ง ที่เขาเห็นแล้วไม่เข้าใจเลยว่า มันคืออะไรนะครับเลยถ่ายคลิปวิดีโอ อ่าเอามาถามคนไทยว่าที่เห็นนั่นมันคืออะไรกันแน่ ในคลิปหนุ่มชาวต่างชาติรายนี้เล่าว่า เขามาเจอสถานที่แห่งหนึ่งที่เห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ สถานที่นี่อยู่ตรงเชิงเขา ไม่ใกล้กับเมืองเดินทางทีแรก เลยจะเห็น เอ่อเดินทางที่แรกเลยจะเห็นเหมือนศาลานะครับ ใกล้ๆกันมีห้องน้ำ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เดินไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอศาลาที่มีที่นั่งเต็มไปหมด และตรงกันข้ามก็จะมีศาลาอีก ที่ ที่มีที่นั่งเยอะเหมือนกัน นะครับมีกลองเก่าๆเป็นกองนะ เหมือนกองที่วัดนะครับผมและลานกว้าง และสุดท้ายคือเหมือนหอคอยที่มีหลุมเปิดอยู่ แล้วก็มีกำแพงเตี้ยๆนะครับสองข้างขึ้นมา เหมือนที่เผาหมูหรืออะไรสักอย่างนะ ฝรั่งเขาไม่เคยเห็นนะครับ งานนี้ แม่ฝรั่งจะไม่เข้าแม้ฝรั่งจะไม่เข้าใจนะครับแต่คนไทยเห็นแล้วรู้สึก ทันทีว่าไอ้ตรงนั้นคือสุสาน เพราะมีป้ายระบุว่าสุสานหมู่ห้า ตรงศาลา ที่มีห้องน้ำใกล้ๆน่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ส่วนศาลา ที่มีที่มีที่นั่งไว้มากมายนั้นน่ะ เพื่อใช้ในการต้อนรับแขก และ ตรงอีกศาลาที่มีพื้นที่เปิดโล่ง และมีกำแพงเตี้ยๆก็เพื่อใช้จุดไฟเผาศพนะครับ ซึ่งก็มีคนเข้าไปบอกฝรั่งคนนั้นว่า ไอ้ตรงนั้นน่ะคือสุสาน และที่เผาศพของชาวบ้าน รีบออกมาเลยเดี๋ยวนี้ แล้วเจ้าของคลิปก็บอกว่าตอนนี้รู้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ อยากจะร้องไห้เลย ตอนนี้กลัวสุดๆนะครับ จากนั้นเขาก็ไปสุสานที่เผาศพอีกที่หนึ่งนะครับ และเจอสุสานในแบบเดียวกัน แต่สุสานตรงนี้กลับมีป่า ป่าหญ้ารกทึบเต็มไปหมด ซึ่งเขาก็บอกว่าสถานที่พวกนี้ทำให้เขาดีใจมาก ที่ได้ไป ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ที่คนฮิตกันนะ ซึ่งในความในความเป็นจริงแล้วสุสานแบบนี้ มีทางเหนือนะครับที่ทางเหนือ มีอยู่ที่ทุกหมู่บ้านนะทางเหนือนะใช้สำหรับงานศพ ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายบ้าน ที่อยู่ห่างไกล โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขา นะครับฝรั่งเขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็มาดูที่ไหนได้นะครับหลอนเลย นะครับ มันก็ตามภาพนั่นแหละครับ Nai phonก็ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเพิ่งเห็นนี่แหละ ฝรั่งคนนี้เขามาทำคลิป แล้วเขาออกไปถามชาวบ้านเขาก็หลอนเลยนะกลัว เขาขับต่อไปอีกเขาก็ไปเจออีกที่หนึ่ง คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะ รกๆหน่อยนะครับ คือ เขาก็จะใช้งานเฉพาะช่วงที่มีงานศพนะ ก่อนที่จะจัดงานศพก็คงจะมีการทำความสะอาดนี่นั่นนั่นแหละ นะครับ คนที่ผ่านไปมาเขาก็จะรู้นะคนพื้นที่แต่ฝรั่งอ่ะเขาชอบ adventure เขาผ่านไปเขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็ไปดูเขาก็สงสัยนะ ฝรั่งเขาชอบเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ท่านดูคลิปเรามีความรู้สึกอย่างไรหลอนหรือเปล่า นะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ